สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับ wangkham family ครับ วันนี้มาชมบรรยากาศการลงปลานะครับ ของพี่น้องชาวบ้านคำข่า นาตาลนะครับ เต่างอยแถวนี้นะครับ มาดูครับ โอ้โห สุดยอดครับ หลังจากเมื่อคืนก็มีข่าวตำรวจเต่างอยจับผู้ค้ายาบ้าได้นะครับ วันนี้เรามาชมปลาครับ คนละเรื่องเลยครับผม โอ้ ได้แล้วครับ นู่นครับ ตรงนู้น อ้อ ถ่ายเลยอ้อ หลายๆมุม หลายๆมุม อ๋อ ผู้กองคือใส่หมวกทหารคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
ลงรอบนึงค่ะ
ลงแล้วบ่ น้ำมาลงแล้วบ่ สวัสดีครับ โอ้ย
ได้ยินเสียงแล้วแหละ
ว่า ผู้กองวันนี้ว่าจะเอากี่ตัวครับวันนี้ผู้กอง
ปลาตัวเดียวก็หลุดไปแล้ว
ตัวเดียวก็หลุดไปแล้ว แสดงว่าบ่ได้กินอีกคือเก่าครับผู้กอง
มาต่อเขาสึกปลาเค้า
ฮะ โอ้ย มีตัวเดียวเท่านั้นนะ
เอ้า ถ้าพูดได้ล่ะ
บ่
พูดดิ
ขายว่า 9 โมงซั่นนะ บ่ โอ้ย มาฮอดเขาเจ้าย่าแล้ว ลุ้นตัวนี้ครับ ลุ้นตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องลงนะครับ ได้แล้วปลาขาว
ลงไป ลงไป สิดึงซ่อยดิ ท่าง่าย
น้ำเลิกบ่
หลายกว่าเก่านะ
โอ้ น้ำเลิก ตรงไหนตื้นๆ บ่มีบ่ ครับผม เก็บ
หลัง 50 บาทนะ
เก็บแนวใดบ่ทันลงสักบาทอยู่
บ่ลงก็เก็บเอามาในบริเวณอันหน้านี่แล้ว
เบิ่งแล้วมีแต่ปลากระเดิดเด้อ เออ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออ
ได้ไหมเจ จูได้จ้ะ
โอ้ นี่ครับ เอายกแม่ ยก ยก ยกนี่ ถึงแล้วนี่ฮะ บาดนี่ฮะ ปลาขาวมาแล้ว
คุณหมอยก คุณหมอ
ตัวใหม่ ตัวใหม่ มันบ่ได้มีตัวเดียว
โอ้ย ไอ้ตีบก็ลงมาอยู่
มาอยู่ครับ หันผู้ได้ ได้แล้วพุ่น พุ่น
เลิกตาย
โอ้
เลิกคักเลิกแน่
บ่
พูดน่ะ
ปลายังครับ ปลายัง โอ้ โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย อ๋อ โอ้ โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้วหนึ่งช่อน หนึ่งช่อน แม่เบิ่งดู โอ้โห ยังหลุดมืออยู่ ยังหลุดมืออยู่
นั่นละปล่อยเหรอ
อ๋อ แน่นอน แน่นอน แล้วก็นอนแน่มากเลยครับ โอเค สุดยอดเลย สุดยอด ตรงนี้ครับ ผู้ใดสิหมานเนาะบัดนี้ครับ อู้ย คักขนาดพี่น้องเลย
มันเลิกหม่องนี้หาเขาจนนั้นมันไหลลงอยู่ บ่ได้เลิกไหน เพราะมันไม่ตกฟัง บ่ได้ บ่ได้เลย ก็สิขึ้นตาฝั่งเทิงบ่ได้อย่างนี้ค่ะ มันบ่นั่น มันบ่แจก
มันบ่อนบ่เมื่อกี้นี่
บ่ เออ มันบ่อนแล้วเขาขว้างลง
เอา
หยิบลงเถาะ บ่อยากได้นำเขาบ่
อุ้ย ไอ้ถ่ายพี่น้องเพิ่นก่อนจักหน่อยนะครับ
กูยับไปทาง
ทางใดมันตื้นๆ ทางใด
บ่มีเลย บ่
ตื้นกับหว่านอยู่ไฮ่นาพุ้นติ
บ่มีเลย
บ่มีเลยบ่
ปลาสองปลาขาวเนาะ
เพิ่นได้มา
โอ้ ได้ปลาขาวไปสองตัวแล้วครับ ปลาขาวใหญ่ เอ้า ดองออกซ้ำตัวนี้ โอ้ บรรยากาศพี่น้องครับ วิถีชีวิตนะครับ ของชาวอีสานของเฮานะครับเนาะ หาปลาตกปลา เอาลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ย่อบ่ยามันก็ได้ดอกแม่
โอ้ย แม่ก็เมื่อย
แม่น เดี๋ยวหันได้แล้วปลาคาร์ฟสอง
บ่แม่นมืออาชีพเด้ แม่มือสมัครเล่นได้
<laughs>
เออ ปล่อยใหม่ออกมาเลยเด้นี่ มือสมัครเล่น
มาต่อยอดเขา
เออ จะได้
มันมีปลาขาว มันเลยปลาขาวบ่อยากน้อย บ่อยากหลาย มันกินเบิดล่ะ
แม่ปลาขาวอันนั้น
ครับ โอ้ ถ่ายคลิปไปสู่หมู่เบิ่งก่อนครับผม
แม่บ่แม่นมืออาชีพ มือสมัครเล่น
มันเลิกโพด
นั่นละมือโค้งมันละ
ฮะ อยู่หม่องใด หม่องใด ไปถ่ายก่อน โอ้ มาแล้วครับ ทราบข่าวว่าทางนี้มีคนได้ปลาขาวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ใช้ปลาขาวนะ
ปลาขาวอยู่พุ้น
นายจันหนวดเขี้ยว นำไปเจ้า โอ้ นี่ครับ นายจันหนวดเขี้ยวของเราวันนี้ไม่ไปยอมไปทำงานเลยครับผม
เพิ่งมาบ่
เพิ่งมา
นายจัน ได้บัตรเหรอ บุรีด้วย
บัตรได้แล้ว
ใช่ บัตรไหน
บัตรอีหยังคือยกเอาแต่ปลากระเดิด
ฮะ อันนี้
เอามา จะไปนะ
บุญบ้านเฮา 30 บาทครับ
โอ้ ไปเอาเงินนำเมียเด้อ ฮะ ผมบ่ได้ถือเงินมานำเมียผม
ใช้เมีย
ฝาก
บ่ ที่ไหน
ฮะ
ลงไหม ไม่ลง
เอาละครับ แถวนี้ตื้นอยู่บ่แถวนี้ เออ หม่องใดเลิกแล้วบ่อยากไปได้ หว่านบ่ได้ <laughs> เห็นไหมแม่ ครับผม สิได้อันปลาขาวนะ มาถ่ายปลาขาวได้ดิหั่น ฮะ โอ้ เอายก ขออนุญาตชมหน่อยนะครับผม ได้ข่าวว่าพ่อใหญ่บงลาวได้ปลาขาวใหญ่ครับผม ใส โอ้ นี่แหละพี่น้อง โอ้โห เอานิ่งๆ ลูก นิ่งๆ ปล่อยลงน้ำใหม่เป็นหยัง ให้หมู่ได้ลุ้นนำใหม่เป็นหยัง ฮะ โอ้ นี่ครับปลาขาวใหญ่พี่น้อง ผมก็สิได้ฟ้าวไปเอาแหนะ เห็นหมู่เอามาแล้วมันก็บ่อยากลงแล้วบัดนี้มันหนาว โอ้โห นี่ครับปลาขาวพี่น้อง ฮะ เอาได้อีกละ โอ้ ได้อีกละสองตัวแล้วครับ ปลาขาวมันขึ้นมาอยู่หม่องนี้นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ สองตัวเลยล่ะมื้อนี้ พอปานผมมาเอาอันแนวใส่ปลาขึ้นมาถ่าใส่ให้ลาวด้วยนะ แน่นอนเลยครับผม โอ้โห
ปลาสองตัวแล้ว
สองตัวแล้วครับ เสี่ยบง เสี่ยบง บ่แม่นมาบ่อยเหยื่อไว้หม่องนี้บ่ มันเข้ามากินเหยื่อบ่
ผมสิได้ลงมาใกล้
โอ้
มาขังไว้แต่ยามใดเนาะ
แม่น แม่น เอาขายตัวนี้ขายเท่าไหร่ ฮะ
จักลายขายแล้วครับ
ขายตัวหนึ่งไป ผมสิเอาเมือลาบกิน
เดี๋ยวจังว่ากัน
เนาะ
อาจารย์ครับ
จองเด้อตัวหนึ่งเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม
สองตัวแล้ว
สิเอาไปอ้างพ่อเฒ่าว่าเจ้าของหว่านได้ บ่แม่นดอก
โอ้ มุง
โอ้ แน่นอนครับ สองตัวเลย จองตัวหนึ่ง จองตัวหนึ่ง
เออ ตัวหนึ่ง เอา
ครับผม ครับผม
สองตัวเลย
โอเค สุดยอดเลย สองตัวแล้วพ่อ
จองตัวหนึ่ง
คู่กัน ครับ บรรยากาศเมื่อกี้นะครับ สุดระทึกใจเลย แบบปลาขาวสองตัวเลยครับ จองเพิ่นไว้ตัวหนึ่งครับ ซื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปหว่านก่อน โอ้ย ยายวงบัดได้หยังอันนี้ ได้หยังเจ้า ได้เตย เขาตึกปลาเอาเตยเนาะเจ้าเนาะ